ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผม Kidhod Ch นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการ อะไรดีเนาะ บอกวิธีการ <laughs> อัพ patch นะเอออัพ patch ของ patch ตัวเนี้ยนะครับผม นะครับเป็นการอัพ patch นะครับผมเป็นการอัพ patch ของ เอ่ออัพ patch ล่าสุดนะของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับหลายคนค่อนข้างมีปัญหากันเยอะนะครับผมก็คืออัพ patch ของวันนี้เลยนะ นะครับก็จะบอกอย่างละเอียดละเอียดเลยนะครับผม นะครับ บางคนเขาก็ ไม่รู้นะครับทำยังไงบางคนก็รู้แล้วนะครับ ก็ดูไว้เป็นเพื่อความรู้เฉยๆ นะครับผมอันนี้ผมบอกให้เฉพาะสำหรับคนที่ไม่ไม่ค่อยเข้าใจ นะครับ ผมรู้นะว่าคุณผู้ชมนะครับ ชินกับการวิธีอัพ patch แบบเก่าใช่ไหมล่ะ นะครับผมก็คือผมก็เป็นเหมือนกันครับไม่ได้นะครับก็ดูนะครับ นี่คือการอัพ patch แบบเก่า นะครับผม นะเรามาดูกันตรงนี้กันก่อนนะครับ ปัญหามันจะขึ้นกันแบบนี้ใช่ไหมล่ะนะครับผมรู้ผมเข้าใจครับ <laughs> นะ มันก็พอเรากดคำว่าใช่ใช่ไหมนะครับ อ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ที่ทุกคนเป็นปัญหากันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Error Download ใช่ไหมครับอ่านะครับเออมันไม่สามารถดาวน์โหลดได้ นะครับเพราะว่ารอบนี้เขาน่าจะทำเฉพาะตัวของตัว Lancher เอาไว้นะครับ อ่าเขาจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับผมก็เรากดคลิกไปครับนะ นะครับวิธีการนะครับการทำนะครับผม แบบง่ายๆเลย นะครับ ผมอาจจะพูดเยอะหน่อยนะ นะครับผมเดี๋ยวกดข้ามเอาละกันนะครับผมก็ บอกให้สำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับผม เราก็ไปที่ไฟล์ก่อนครับอ่าเราไปที่ไฟล์ก่อนกูจะเปิดหมุนไปหมุนมาไหมวะนี่ครับเราก็ไปที่ไฟล์ก่อนครับอ่า Open File Location นะครับผม นี่ครับให้เรากดมาที่ตัวนี้ก่อนใช่ไหม อ่ะแต่เรามีตัว Lancher อยู่แล้วใช่ปะล่ะอ่ะ นะครับก็แนะนำให้เราไปโหลดตัว Lancher มาก่อนนะครับผม นะครับก็ตัว Lancher ใน เอ่อเนี่ยครับ HoN Community Thailand เนี่ยแหละนะครับผม อ่ะให้เราเข้าไปโหลดในตัว Lancher ตรงนี้ก่อนนะครับเราก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับจากนั้นนะครับเราก็ ไปที่นี่นะครับ โหลด Lancher นะครับเวอร์ชัน beta นะครับผม อ่าโหลดตัวนี้เลยครับ กดดาวน์โหลดต่อนะครับผมอ่ะมันก็จะขึ้นไฟล์มาแล้วนะครับผมนะครับเราก็กดอ่ากระบาดทิ้งไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็เปิดนะครับที่เราดาวน์โหลดไฟล์เอาไว้นะครับผมอยู่ที่ไดอะไรดาวน์โหลดปะก็อยู่ที่ไดดาวน์โหลดครับอ่าเราก็กดคลิกที่ตัวนี้มาก่อนครับอ่านะครับผมตัว Lancher ตัวเนี้ยนะครับเราควบคู่ไปกับไฟล์ที่เรามีอยู่ด้วยนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราคลิกผมให้เราเอาตัวเนี้ยนะครับตัว Lancher ตัวเนี้ยครับดึงเข้าไปใส่นี่นะนะครับดึงดึงเข้าไปเลยนะครับแต่ว่าอย่าดึงไปทั้งไฟล์แบบนี้นะเนี่ยไปทั้งไฟล์แบบไหนวะเดี๋ยวผมขอเอาใหม่อย่าดึงอย่าดึงไปทั้งไฟล์แบบนี้นะเนี่ยอย่าดึงไปแบบนี้นะไม่งั้นมันจะนานมากเลยนะนะครับมันได้นะครับแต่ว่ามันจะนานมากนะครับผมก็ให้กดคลิกเข้าไปก่อนนะครับแล้วค่อยแล้วค่อยดึงนะครับกดคลิกเข้าไปนะครับที่ Lancher ก่อนนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราเอาตัวนี้นะครับดึงเข้าไปนะครับผมดึงเข้าไปครับตัว Lancher นี่ดึงเข้าไปใส่ที่ไฟล์นะครับฮอนอันเก่าที่เราเคยโหลดไว้นะครับผมจากนั้นนะครับให้คุณกดนะครับ replace นะครับผม the the file นะครับผม replace เข้าไปเลยครับจากนั้นก็มันขึ้นแบบนี้เราก็กด continue นะครับผมโอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นก็กดกากบาททิ้งไปเลยนะครับผมกดกากบาททิ้งไปเลยนะครับจากนั้นให้เราไปสร้างไฟล์ไว้ก่อนครับผมจะเอาไว้ที่ไดดีแล้วกันนะครับผมก็กด new ไว้นะครับตั้งชื่อไฟล์ยังไงก็ได้ครับผมตั้งหนึ่งเนี่ยแหละนะครับผมจากนั้นนะครับก็ไปที่ตัวนี้ครับเปิดไปที่ไฟล์เหมือนเดิมครับใครจะเอาไว้ที่ไฟล์ไหนก็ได้นะในส่วนของตัว Lancher เนี่ยนะครับผมเอาไว้ที่ไฟล์ไหนก็ได้เลยนะครับจากนั้นครับให้เรากดไปที่ตัว Lancher เลยครับนะครับตัว Lancher เลยนะคลิกสองทีครับคนอื่นอาจจะไม่ได้ขึ้นแบบผมนะแต่ถ้าขึ้นแบบผมก็กด more info ไปครับแล้วกด run anyway นะครับผมจากนั้นครับเราก็มันจะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับผมให้เรากดโอเคไปเลยครับนะจากนั้นนะครับเราก็เลือกไฟล์ที่เราสร้างเอาไว้นะครับผมมันอยู่ที่ไหนวะอยู่ที่นี่ครับ ไอ ดีครับผมกดไฟล์ไปที่นี่ผมตั้งชื่อไว้หนึ่งครับเราก็กดโอเคเลยนะครับนี่ครับมันก็จะอัพอย่างรวดเร็วครับ replay นะครับผม Hero of New Earth ครับ Installation นะครับผมรอสักครู่นะครับมันก็จะวิ่งรวดเร็วเลยนะแต่ถ้าดึงแบบเหมือนที่ผมบอกไว้อะมันก็จะวิ่งช้านะครับผม <laughs> นะครับให้ให้ดึงจากตรงนั้นไปนะมันก็จะวิ่งเร็วเลยแล้วครับรอสักครู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะครับใจเย็นๆครับได้เล่นแน่นอนนะครับผมรอก่อนสักครู่ครับ ครับผม รอก่อนนะครับ มันก็จะโหลดนานเลยนะครับ มันมีทั้งหมด สองแสน ไฟล์ นะครับ แต่ถ้าคุณดึงไปทั้งทั้งสมุดหรือที่ผมบอกอะ มันก็จะขึ้นช้ามากเลยนะครับ ช้ามากครับ มันเสียเวลานะครับ เพราะว่าบางคน อาจจะลืมนะครับ ดึงไปทั้งสมุดเลยครับ ให้แนะนำให้ดึงในส่วนของ ไอ้ตัวนั้นอย่างเดียวนะครับ ผมไม่ต้องดึงไปทั้งสมุดนะครับ <laughs> นะครับเนี่ยหัวร้อนนะครับ ได้เล่นแน่นอนนะครับ โอ้ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ครับ Repair Complete นะครับผม แล้วก็เขาก็จะมีสังเกตดูครับว่า จะมี shortcut ใส่เข้ามาเห็นไหม shortcut ที่เขาเพิ่มเข้ามาเลยครับจะเขียนว่า Kongor ครับ จากนั้นก็กดกระบาดทิ้งได้เลยนะนะครับ หรือจะกดโอเคก็ได้นะครับผม กดโอเคไป นะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วนะ คือไฟล์ตัวเนี้ยเราไม่จำเป็นแล้วนะนะครับ อืม ไฟล์ที่เรามีอยู่เดี๋ยวผมมาบอกอีกทีครับ เราก็กดเข้าไปที่ Kongor เลยนะ นะครับ มันก็จะสร้างโฟลเดอร์ให้เราอัตโนมัตินะครับ เราจะไม่ได้เข้าผ่านตัวนี้อีกแล้วนะครับผม เรากดไปที่ Kongor ครับ คลิกเข้าไปครับ อ่า มันก็จะเป็นการเช็ค patch ก่อนนะครับผม ครับ มันก็จะเป็นการอัปโหลด patch ให้นะครับ อัตโนมัตินี่นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม น่านะครับ เราเรามาลองใส่กันดูครับว่า ยังเป็นอีกไหมนะครับ แล้วก็มาลองเข้ากันดูครับ ปึ๊ก เอ้าสัตว์เรือผ่านผิด <laughs> ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับผม อ่า เข้าได้แล้วครับ เห็นไหมคุณผู้ชมนะครับ ก็เข้าได้แล้วนะครับผม อ่า แล้วเขาก็น่าจะ มีการอัปเดตอะไรหลายๆอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นของเรื่องของเลเวลเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ อันนี้น่าจะไม่เกี่ยวกันนะครับผม อ่ะ ก็จะมีครับเนี่ยเรื่องของการอัปเดตนะครับ ของเรื่องเลเวลเพิ่มขึ้นมา ไม่รู้นะว่า มัน น่าจะ อัปเดตในส่วนตรงนี้แล้วนะครับ เอ่อ ขอดูในรางวัลเมตเตอรี่ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ <laughs> เออ รางวัลรวมอะไรก็เหมือนเดิมอยู่ โอเคครับ ก็ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการ เอ่อ นะครับ อัพ patch HoN นะครับ ก็ เออ ผมลืมบอกไปครับ เราก็มาลบไอ้ตัวนี้ออกเลยนะ นะครับ ไฟล์ที่เรามีอยู่อะนะครับ อ่า ไฟล์ที่เรามีอยู่ใช่ปะ นะครับ ให้เราลบออกไปเลยครับ Open File นี่นะครับผม ลบออกไปเลยนะ เพราะว่า เราเราได้ทำการคัดลอกมาแล้วนะครับ เอาไว้ที่นี่แล้วนะครับผม นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเข้าผ่าน เพราะว่ามันก็เข้าไม่ได้แล้วแหละนะครับผม เราก็ลบไฟล์ทิ้งออกไปได้เลยนะ อันเก่าที่เรามีอยู่ครับ ลบทิ้งไปเลยครับ อืม เดี๋ยวกดผิด <laughs> ไม่ต้องกดแบบนี้ก็ได้นะครับ เออ ไปที่ไฟล์ ไดซีก็ได้ครับ ไฟล์อันเก่าที่เราทิ้งไว้อะ นี่ครับ Hero of New Earth ใช่ปะ นะครับ เราก็ delete แม่งทิ้งไปเลยครับ นะครับเรากดเอ่อ continue ได้เลยนะครับผมลบลบทิ้งไปเลยนะ โอเคมันเข้าไปในถังขยะเรียบร้อยอ่ะมันก็จะคลิกเข้าไปมันก็เป็นรูปแบบนี้ละนะครับเราก็เอาเข้าไปเลย นะครับเพราะว่า มันไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วครับ <laughs> นะครับเราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานี่มันก็จะอยู่ในไดดีที่ชื่อว่าหนึ่งนะครับนี่ที่ชื่อว่าหนึ่งนะครับ เราก็ลบทิ้งตัวนั้นไปเลยครับเราก็ลองกดเข้าใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับมันก็ได้เหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับ ก็ได้เหมือนเดิมนะครับผม เออทำไมกดทีไรชอบลืมรหัสผ่านทุกครั้งเลยวะ <laughs> นะครับมานะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะนะครับผมบอกรายละเอียดนะครับเพราะว่าบอกให้กับคนที่เขา นะครับไม่ค่อยรู้นะครับผม เขาทำไม่ค่อยเป็นนะครับก็เลยบอกให้แบบละเอียดละเอียดไปเลยนะครับนี่ครับก็ได้เหมือนเดิม นะครับผม โอเคนะครับก็ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ <laughs> นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับผม ผมก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไลฟ์สดให้คุณผู้ชมได้ดูต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ บ๊ายบาย